Kratingdaeng kuekkak รับ สิบ ล้าน คนซื้อรวย คนขายก็รวย รวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท ขอเรียนเชิญคุณเรืองยศฤทธิ์จีนให้เกียรติในการจับรางวัลครับ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีประจำวันนี้ครับ นี่คือภาพผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วครับ คนซื้อรวย คนขายก็รวย ด้วยกติกาง่ายๆ เพียงแค่เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของตนเอง พร้อมชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของร้านค้า พับใส่ใต้ฝา kratingdaeng หรือ ที โอ เอ แอล แล้วส่งมาที่ตู้ปอนอหนึ่งศูนย์หนึ่ง บางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ หรือกล่องรับฝาตามร้านค้าที่ร่วมรายการ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลแจ็คพอตรอคุณอยู่ รีบส่งกันมาเยอะๆนะครับ Kratingdaeng kuekkak รับ สิบ ล้าน